มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วครับ แอดอาหาร ไก่บ้านครับไก่บ้าน ตลาดบ้านหนองชาติ มื้อนี้มา ที่สมัยมอเตอร์ครับร้านอะไรที่ขายดีที่สุดในอำเภอสว่างครับผม อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับอะไรมอเตอร์ไซค์ทุกชนิด ครับเดี๋ยวเราสิ มาสับไก่กัน
ร้อยเก้าสิบ
โอ้ไก่บ้านอัพราคาเสียละ ราคาดีเบิด
แม่นบ่
ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบน้อยกว่านี้อีก
มีกระดูกยีราฟอย่างนี้
เดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบกันครับ ต้มไก่ แบบเป็น ปลาครับชนเผ่า
อืม ซาไก่ด้วย
ซาไก่ ใส่แต่สีต้มใส่แต่เกลือครับ กับผงชูรสแค่นั้นแหละ
อ่ะซับ
นะครับเดี๋ยวเราเตรียมวัตถุดิบก่อนแล้วเราสิทำการต้มต่อไปครับ เดี๋ยวมา ชมกันวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะไปล้างไก่ก่อนเลย
ถ้าในป่าลีก็มาล่างแล้ว
ไก่บ้านอ่อนๆ
พริกสดมี นี่มะเขือได้อยู่
สมุนไพรครับสมุนไพร
บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอางัวจักตัวคัน
สมุนไพรต้มไก่
ก็สิได้แยกมันสิได้โลเดียวแล้วว่า เออถ้าได้ได้ซ้ำได้แล้วแล้วว่า
มะขามครับ เอามะขามดิบมาใส่ เดี๋ยวเดือดจังหน่อยใส่ไก่ครับ
บ่รู้ว่าเพิ่นเพิ่นว่าสิ
น้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวใส่ไก่ครับอันนี้ ไก่หอมๆ ขาดแต่กันชงนะครับ
เอามาใส่แหน่
บ่มีบ่มีมันไวแล้ว
เอาไอ้รุ่นไปเอามาบอก
ไอ้วนไว้แล้วมาบอกกันชงเขา
สมุนไพร
ใบผงชูรสครับใบผงชูรส
สมุนไพรพื้นบ้าน สมุนไพรพื้นบ้าน
ปลูกไว้หลังบ้านปลูกไว้หน้าเฮือนก็ได้ครับรุ่นนี้ทนขนาด เพิ่มความนัวครับเพิ่มความนัว พ่อแม่พี่น้อง กับว่ามีอย่างมากมายพ่อแม่พี่น้องคุณเลี้ยวปันพี่จ้า
เมีย
<laughs> บ่มีอย่างมากมายพี่น้อง
ตัวมาก
โอเคครับผม
ไงลูก
เพิ่มความนัวครับ
เอาบรรยากาศมาเที่ยวแล้ว
หน้าคือสีแห้งครับ
นะครับผมน้ำจุดเทียงครับเพราะว่าไก่ไก่มันหยาบไก่มันหยาบ ไก่มันหยาบไก่มันหยาบนะครับไก่สุกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซิมจังหน่อยก่อน อืม ใช้ได้ รสชาติแบบบ้านๆครับ ครับ นี่ครับต้มไก่ของเขาครับ บ่มีอย่างมากมายพี่น้อง นี่แหละครับ ผม ต้มไก่แบ้นเอ้ยต้มไก่บ้านครับ สวยงามครับ ตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องครับ อืม สุดยอด นะครับ
ลงอะไรแล้ว
กราบขอบมิตรรักแฟนเพลงครับพวงมาลัยล้นหมูเลยครับผม
สามสิบเก้าคะแนนได้นำผลงานเพลงของคุณแม่